เสนาหอย ใจสลาย พายุถล่มยับวินฟาร์ม เสาปูนยังหักหมด ใจสลายสภาพวินฟาร์ม เสนาหอยเกียรติศักดิ์ อุดมนาค พาไปดูซากปรักหักพังในพื้นที่วินฟาร์ม โรงเพาะกล้าพังเละ ยอมรับใจสลายเหมือนกัน โดยเสนาหอยเผยคลิป อัปเดตฟาร์ม พายุเข้า ถล่มยับ เจ้าตัวยอมรับใจสลายเหมือนกัน เห็นสภาพพังเละ ตอนนี้ไม่มีโรงเพาะกล้าแล้ว พร้อมทั้งขอโทษลูกค้า ช่วงนี้ผักอาจจะน้อยลงหน่อย โดยพบว่าสภาพเสาปูนหักหมด แฟนคลับวินฟาร์มผักอาจจะลดลง ยิ่งเข้าหน้าร้อน หน้าฝนต้องระวังให้ดีๆ ตอนนี้เรารู้แล้วอากาศร้อน ต้นไม้เล็ก พายุเข้าฝนเท ต้องไปใช้โรงเพาะกล้าที่ยังทำไม่เสร็จ ที่จะเป็นโรงปลูกเคลและมะเขือเทศ ทำงานไปก่อนเสนาหอยยังพาไปดูตะไคร้ที่ปลูกไว้เยอะมาก เตรียมทำน้ำตะไคร้ออร์แกนิก ภูมิใจมาก พาไปดูทุ่งตะไคร้ขาว ตะไคร้แดง เต็มพื้นที่ พร้อมตัวอย่างน้ำตะไคร้ที่ทำออกมาแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด